สวัสดีครับ วันนี้ มาเดินชมวัดโพธาราม บ้านห้องแซง ตอนนี้อยู่ภายนอกวัดอยู่ครับท้ายๆวัด ดูพญานาคจำลองจิ๋วก่อน นี่พญานาคห้าหัว นี่ เก้าหัวเก้าเสียน ประมาณนั้น จำลองน่าจะจำลองมาจาก คำชะโนด เข้าไปข้างในก่อนครับ นี่พระพุทธรูป องค์สวยงามสง่าสีทองอลาม เดินไปก่อนครับ เดินรอบวัด เที่ยวชมความงาม ของพระพุทธรูปก่อน ปั้นได้สวยงามมาก ตรงนี้ก็สวย สวยทุกองค์ครับสวยงามน่ากราบไหว้ พญานาคตัวเล็ก บ้านห้องแซงอเลืองนกทา จังหวัดยโสธร ไม่รู้ป้ายบอกอะไร ชื่อวัดอาจจะลบไป เดินเข้ามา ภายในที่นิทรรศการเลยครับนี่คือโป่ง ตีสำหรับบอกว่าวัดจะ พระจะออกไปบิณฑบาตแล้ว ตีให้เป็นสัญญาณ ให้ชาวบ้านรู้ว่า พระกำลังจะออกจากวัด โป่งภาษากลางคืออะไร ไม่แน่ใจ นี่ก็คือค้อง ก็ใหญ่พอสมควรละท่วมหัวได้ถ้าไปยืนเทียบเคียง มาดู ต่อไปคืออะไร นี่ซ้ายมือนี่ก็คือตะกร้าครับ ไม่ได้ใช้สำหรับหิ้วนะครับ เอาไว้สำหรับหาบ มีผลไม้มีแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วไม่คานสอดหาบ ตะกร้ามีสองอันครับไม้คาน สอดข้างสอดกลาง อันนี้คือกลอง ถ้าใหญ่ๆก็จะเรียกกองเพล ตีบอกเป็นสัญญาณว่าวันนี้วันพระ จะตีกองเพลทุกวันพระ ของก็ตีสัญญาณ เวลามีงานมีบุญ นี่คือกง สำหรับเก็บเส้นด้าย ที่ปั่นจากฝ้ายออกมาเป็นเส้นด้ายแล้ว หมุนหมุนเก็บไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้คืออัก อักก็คล้ายๆกงนั่นแหละแต่จะเล็กกว่า ปั่นเส้นด้ายออกมาแล้วจะมาหมุนหมุนเก็บไว้ตรงนี้ เก็บยังไง ก็ต้องดูภาพนี้ครับจึงจะเข้าใจ นี่ลักษณะมันจะหมุนเก็บไว้อย่างนี้ครับ ฝ้ายก็จะม้วนม้วนม้วนเข้าไป เยอะแล้วก็เอาออกมามัด เก็บไว้เป็นชิ้นๆ อันนี้อะไรกลับหัว ไหน จับหันขึ้นสิ อ๋อ เปพายไม่รู้คืออะไรเปพายผมก็ไม่รู้ เป็นภาษาผู้ไทย ส่วนนี้คืออิ่วครับ อิ่วคือ เครื่องมือคัดแยกฝ้ายออกจากเม็ดฝ้าย ฝ้ายมันมีเม็ดอยู่ข้างใน ก่อนจะเอาไปทำด้ายก็ต้อง คัดแยกฝ้ายออกจากเม็ดฝ้ายก่อน นี่แหละ คืออิ่ว ส่วน ตัวนี้คือค้อง ค้องเป็นสำเนียงภาษาผู้ไทยครับไม่ได้เขียนผิด ค้องก็คือข้องนั่นแหละครับ ไว้ใส่ปลาใส่ปู ก็ว่ากันไป นี่หลา หลาไม่ใช่90 เซนนะครับ หลาในที่นี้คือที่เก็บฝ้าย ปั่นฝ้ายออกมาเป็นเส้นด้ายแล้วก็จะ เอาไปเก็บ นี่ที่สรงน้ำพระ เวลาสงกรานต์ ก็จะเอามาใส่แท่นตรงนี้แหละผมก็อธิบายไม่ถูก ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้า จะพาเดินชมวัดที่อื่นๆต่อไป ขอบคุณที่ ได้ชมจนจบนะครับสวัสดี